ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับย้ำกันเสมอก่อนดูว่าเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับผมอย่างมงายอย่าเอาไปตัดสินใจอย่าเอาไปตัดสินใครนะเพราะเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ถ้าอยากดูให้ตรงแม่นยำกับตัวคุณก็ทักมาดูกันที่ไลน์ส่วนตัว Motto 95นะครับประการดูส่วนตัวค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม โอเคครับหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ คนอื่นมองคุณยังไง คนอื่นมองคุณยังไงมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเดิมวันนี้เราได้ทำการสลับพลังงานตามคำเรียกร้องนะเอา1เป็นเหลือง2เป็นม่วงและ3เป็นแดงลองสลับพลังงานกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะกองที่1เหลืองกองที่2ม่วงกองที่3แดงสลับพลังงานให้แล้วลองดูว่าจะตรงกับคุณไหมก็เลือกกองเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อความสนุกเพื่อความลุ้นเพื่ออารมณ์ในการจับไพ่เลือกไพ่จะดูหมดก็ได้ไม่มีใครว่าแต่ถ้าอยากได้อารมณ์ของการเลือกไพ่เนี่ยให้ดูกองเดียวพอ1 2หรือ3พอกับหัวข้อในวันนี้คนอื่นมองคุณยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคครับคุณกองที่1กับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะครับหัวข้อคนอื่นมองคุณยังไงคุณได้ไพ่10เหรียญว้าว8ดาบ7ถ้วย เด็กถือไม้เท้า ราชาดาบ The Star 5เหรียญ3ถ้วยโอเคชัดเจนคุณกองที่1คนอื่นมองคุณยังไง10เหรียญ8ดาบคนทั่วไปที่ไม่ได้รู้จักคุณดีจะมองคุณว่าคุณดูเป็นคนดูดีดูรวยดูมีฐานะแต่เขี้ยวเหมือนจะเขี้ยวเหมือนไม่ใช่หมูกินยาก เป็นคนรวยที่กินยากหลอกยาก ดูมีชั้นมีเชิงนะเขามองคุณว่าคุณมีประสบการณ์สุดๆอันนี้คือคนที่ไม่รู้จักคุณจริงๆแต่ถ้าคนที่รู้จักคุณจริงๆจะรู้ว่าคุณเป็น The Star เป็น3ถ้วยเป็น5เหรียญคุณเป็นที่พึ่งได้ของพวกเขานะจะมี2กรณีคนที่ไม่รู้จักคุณจริงๆจะมองคุณเผินๆว่าคุณดูรวยแล้วก็ดูเขี้ยวนะ ส่วนคนที่รู้จักคุณจริงๆจะมองว่าคุณดูเป็นที่พึ่งพาได้คุณใจดีประมาณนี้ แล้วคุณก็เป็นอย่างนี้จริงๆแหละเพราะว่า โชคชะตาพื้นฐานของคุณแม้ว่าคุณจะไม่รวยมากแต่คุณก็จะเป็นคนที่มีกินมีใช้ เป็นคนที่หมุนเงินคล่องหมุนเงินลื่นคล่องมีการใช้จ่ายที่ลื่นคล่องจะไม่ค่อยลำบากเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะถ้าคุณลำบากเรื่องการเงินแปลว่าคุณใช้จ่ายเกินตัวนี่ จำไว้เลยนะถ้าคุณไม่ใช้จ่ายเกินตัวชีวิตนี้คุณสบายตามหน้าไพ่ชัดเจนเลย10เหรียญ3ถ้วยคุณมีกินมีใช้ถ้าคุณบ่นว่าคุณลำบากจังเงินไม่พอใช้แปลว่าคุณใช้เงินเกินตัวจำไว้เลย คุณดูดีดูรวยและคุณก็รวยจริงๆคุณมีเงินจริงๆคุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้จริงๆ อยู่ที่ว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยเท่านั้นเองคุณมีเซนส์ในการมองคนคุณพิจารณาคนได้ยอดเยี่ยมคุณมีเซนส์ในการพิจารณาคนคุณดูออกว่าคนไหนควรช่วยคนไหนไม่ควรช่วยราชาดาบพลังงานนี้ชัดเจนคุณเด็ดขาดคุณเด็ดเดี่ยวนะคนไหนมาดีคุณดีด้วยคนไหนมาไม่ดีคุณตัดขาดคุณไม่คบเลยประมาณนี้คนอื่นที่ไม่รู้จักคุณดีจึงมองว่าคุณเขี้ยว จึงมองว่าคุณไม่ธรรมดาจึงมองว่าคุณพิษสงเยอะซึ่งก็ตรงตามนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าพวกเขารู้จักคุณดีมากพอเขาจะรู้ว่าคุณพึ่งพาได้คุณพึ่งพาได้นะ ถ้ามาดีก็พึ่งพาได้ถ้ามาร้ายก็ไปไกลๆคุณเลยคุณไม่คบประมาณนี้ครับคุณกองที่1คนอื่นเขามองคุณยังไงก็ดังกล่าวนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่2นะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนอื่นมองคุณยังไงคุณได้ไพ่7เหรียญ2เหรียญ2ดาบ7ไม้เท้า1ถ้วย6ไม้เท้า3ดาบ2ไม้เท้า คุณเป็นคนยังไงในสายตาคนอื่นคนอื่นมองคุณยังไงคุณกองที่2คนอื่นมองคุณอ่อนคนอื่นมองคุณเป็นไก่อ่อนคนอื่นมองคุณเป็นเบบีคนอื่นมองคุณว่าคุณน่าจะหลอกง่ายนี่เพราะว่าภาพลักษณ์ของคุณดูเป็นคนซื่อๆตรงไปตรงมาเขาเลยประเมินคุณต่ำทั้งที่ตัวคุณแล้วจริงๆตัวคุณเป็นคนแข็งแกร่งเด็ดขาดเข้มแข็งหลอกยากกินยากนะ เอาชนะยากคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากและมีวาจาเชื่อดเฉือน3ดาบถ้าคุณปกติคุณจะไม่ค่อยว่าใครคุณจะไม่ค่อยตำหนิใครแต่ถ้าคุณเอ่ยปากเหลือทนด่าใครหรือตำหนิใครขึ้นมาเนี่ยคำพูดคุณจะเชื่อดเฉือนขนาดคนนั้นแทบจะบ้าแทบจะประสาทเสียแทบจะไปฆ่าตัวตายได้เลยคือถ้าคุณด่าคนไหนแปลว่าไอ้นั่นน่ะซวยสุดๆแล้วนะปกติคุณไม่ว่าใคร2ไม้เท้า6ไม้เท้า นี่ไง1ถ้วย คุณดูซื่อๆคุณดูใสๆคุณดูไร้เดียงสาคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอจึงนึกว่าคุณหลอกง่ายแต่ถ้าคนที่รู้จักคุณดีพอแล้วเขาจะรู้พิษสงของคุณครับคุณกองที่2ว่าคุณนะกินยากหลอกยากนะเว้ยอย่ามาล้อเล่นกับคุณนะเว้ย7เหรียญ2เหรียญคุณเป็นผู้ให้นะในสายตาคนอื่นนะในสายตาคนที่รู้จักคุณดีคุณเป็นผู้ให้คุณเป็นผู้ที่มีความอบอ้อมอารีพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอแต่คุณก็ปากร้ายอย่างที่ว่านั่นแหละคุณไม่ค่อยตำหนิใครแต่เวลาคุณพูดเนี่ยคุณจะเผลอแซะเผลอแขวะคนไม่รู้ตัวบางทีเขาเรียกทำนองปากร้ายใจดีมีอยู่จริงนะคือขอให้ได้แขวะสักนิดขอให้ได้ดุสักหน่อยนึงแต่จริงๆแล้วจิตใจคุณดีมากคุณพร้อมช่วยเหลือทุกคนคุณกองที่2คนอื่นคนมองคนอื่นเขาก็มองคุณอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้คนอื่นที่ไม่รู้จักคุณจะมองว่าคุณดูซื่อดูใสดูหลอกง่ายแต่คนที่รู้จักคุณแล้วจะรู้ว่า คุณไม่น่าล้อเล่นด้วยคุณเป็นคนจริงจังคุณเป็นคนที่ปากใช้ได้เลย อย่าให้คุณด่าใช่นะ <laughs> คุณกองที่ 2 ถูกว่าประมาณนี้ปากร้ายใจดีแต่ถ้าด่าก็ด่าจริงเหมือนกันประมาณนี้ คุณกองที่ 2 คุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้คนอื่นมักอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณแต่ไม่กล้าเข้าหาคุณเพราะบุคลิกดังกล่าวของคุณนั่นเองครับแม้จะมีคนพยายามมาหลอกคุณสุดท้ายก็โดนคุณด่ากระเจิงหนีกลับเพ่นกลับแทบไม่ทันเลยถูกต้องไหมครับคุณกองที่ 2 ประมาณนี้นะครับคนอื่นมองคุณยังไงก็ประมาณที่กล่าวไปแล้วนะครับคุณกองที่ 2 โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่ 3 กันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่ 3 นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคนอื่นมองคุณยังไงคุณได้ไพ่2ไม้เท้า ราชาไม้เท้า9ไม้เท้า High Priestess 6ดาบ8ถ้วย Death 4ถ้วยโอ้สุดยอดคุณกองที่ 3 คุณมีมาดของเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไม่ใช่มาขอหวยนะ หมายถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลนะประมาณว่าเป็นเฮียเป็นเจ้เลยคนอื่นเขามองคุณแบบนี้นะพลังงาน2ไม้เท้า9ไม้เท้าราชาไม้เท้าคุณดูดุดันดูเด็ดขาดดูมีอำนาจดูมีบารมีดูไม่น่ายุ่งด้วยแบบไม่น่าตอแยด้วยผู้คนจะดูเคารพยำเกรงคุณคนที่ไม่รู้จักคุณจะกลัวคุณมากเลยในแรกเห็นนะ High Priestess เขาดูรู้ว่าคุณมีของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณต้องมีดีอะไรสักอย่างคุณกองที่3 6ดาบ8ถ้วย Death คุณดูมีพลังที่จะชี้เป็นชี้ตายคนได้อย่างที่บอกคุณมีความเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นอาเฮียเป็นอาเจ๊นะ คุณดูสั่งเป็นสั่งตายคนได้ผู้คนที่ไม่รู้จักคุณดีจะกลัวคุณมากเมื่อแรกเห็นคุณดูดุนะเอาว่าเหมือนเขามองคุณร้ายอ่ะ ทั้งที่ตัวจริงคุณ4ถ้วยแล้วก็ High Priestess เนี่ย ตัวจริงคุณเป็นคนอบอ้อมอารีใจอ่อนกับผู้คนมากแม้อย่าว่าแต่คนเลยแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยหมาแมวมดสักตัวยุงสักตัวคุณก็ไม่ตบไม่ตีคุณเป็นคนใจดีมากแต่บุคลิกคุณนะเหมือนเจ้าพ่อเจ้าแม่เหมือนไอเฮียเหมือนเจ๊อย่างที่บอกนะคุณดูมีอำนาจดูมีบารมีดูมีลูกสมุนดูเหมือนหัวหน้าแก๊ง <laughs> ประมาณนี้ดูร้ายอ่ะดูไม่น่ายุ่งด้วยนะ แต่ว่าตัวเนื้อแท้ของคุณคุณเป็นคนดีมากคนที่รู้จักคุณดีจะรู้ว่าคุณเป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารีพึ่งพาได้แล้วก็สามารถทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงได้ไปในทางที่ดีสามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าตามหัวข้อว่าคนอื่นมองคุณยังไงเราจึงโฟกัสไปที่การมองของคนทั่วไปนะครับก็เลยขอทำนายตามหน้าไพ่ชุดนี้ว่าคุณถูกคนทั่วไปมองว่าร้ายมองว่าดูมีบารมีมองดูว่ามีของมองดูเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นอาเฮียเป็นอาเจ๊เป็นผู้มีอิทธิพล คนที่ไม่รู้จักคุณจะกลัวคุณครับผมจนกว่าเขาจะได้มารู้จักคุณนั่นแหละถึงจะรู้ว่าคุณเป็นคนใจดีครับคุณกองที่3ประมาณนี้เลยครับโอเคครับ ก็ครบถ้วน 3 กองแล้วนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อคนอื่นมองคุณเป็นยังไง ก็ย้ำเสมอทุกครั้งเลยนะครับว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงอย่าเอาไปตัดสินใจอย่าเอาไปตัดสินใครถ้าอยากดูให้แม่นยำให้ตรงกับคุณมากยิ่งขึ้นก็มาดูดวงส่วนตัวมาเปิดไพ่ด้วยตัวเองที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกการกดกระดิ่งทุกการติดตามนะครับทุกๆอย่างที่พวกคุณยังติดตามผมอยู่ไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากใจแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ